สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ชาติรำนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมครอบครัวพอเพียงนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับสำหรับนะครับวัตถุประสงค์ของชมรมครอบครัวพอเพียงของพวกเรานะครับ ก็เพื่อส่งเสริมนะครับให้นักศึกษานะครับได้เรียนรู้และสืบสานศาสตร์ของพระราชานะครับ สร้างเครือข่ายครอบครัวพอเพียงจิตอาสาในระดับอุดมศึกษานะครับ การดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับที่ผ่านมาของชมรมของเรานะครับซึ่งครั้งล่าสุดนี้นะครับ ชมรมของพวกเรานะครับได้ร่วมกับชมรมต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันชมรมค่ายอาสาพัฒนาและบำเพ็ญประโยชน์ชมรมครอบครัวพอเพียงนะครับได้ร่วมกันจัดโครงการร่วมพลังจิตอาสา และส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนนะครับในระหว่างวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเราได้ไปส่งเสริมในส่วนของการทำตุงใยแมงมุมนะครับให้กับชาวบ้านหนองโพรงตำบลอีสานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และก็ไปส่งเสริมในการ เลี้ยงปลาดุกนะครับให้กับชุมชนบ้านน้อยบุตะวงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วยนะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากมูลนิธิกรุงศรีนะครับซึ่งภายใต้โครงการนะครับ กรุงศรีอุดมศึกษานะครับอาสาพัฒนานะครับซึ่งนะครับเราก็ได้ไปส่งเสริมอาชีพของชุมชนในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมภายใต้นะครับการอบรมส่งเสริมวิถีชีวิตที่ยั่งยืนนะครับโดยชมรมครอบครัวพอเพียงของเรานั้นนะครับได้ไปส่งเสริมในส่วนการทำบ่อเลี้ยงปลานะครับณบ้านชุมแสงนะครับตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่ง ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ที่ผ่านมาหนึ่งนะครับเราก็ได้ไปในส่วนของตรงนั้นนะครับ และนะครับมูลนิธินะครับครอบครัวพอเพียงนะครับ มอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับรางวัล ชมชมรมศูนย์ครอบครัวพอเพียงดีเด่นนะครับระดับอุดมศึกษานะครับอัน อันดีอันดับดีเยี่ยมเลยนะครับให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรานะครับซึ่งนะครับนักศึกษานะครับจากชมรมนะครับที่ได้ดำเนินกิจกรรมนะครับจนเป็นที่ประจักษ์นะครับคนคุณค่าแกได้รับการยกย่องในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนักศึกษานะครับมาร่วมเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับของครอบครัว ชมรมครอบครัวพอเพียงของเรานะครับ ก็ขอเชิญนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ
ครอบครัวพอเพียง พวกเราการนำอาสา น้อมนำหลักปรัชญา รวมตัวมาทำความดี ครอบครัวพอเพียง ทำความดีด้วยหัวใจ ไม่ว่าไกลไกลแค่ไหน ไปทั่วไทย ครอบครัวพอเพียง แกนนำเยาวชนคนไทยจำให้ขึ้นใจห้าคำห้า